สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดของวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2568 วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะพี่ๆ สำหรับตัวเด่นวันนี้น้องแอดได้เด่นที่ 60 เด่นที่ 60 แล้วก็ 5 นะคะพี่ๆ ส่วนตัววิ่งตัวรูดในวันนี้นะคะ น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ 6 นะคะพี่ๆ สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ ก็จะมาดูกันเลยเนาะ สำหรับตัวเน้น เน้นไปที่ 60 67 50 นะคะ 50 แล้วก็ 61 นะคะพี่ๆ 61 90 นะคะพี่ๆ ตัวที่น้องแอดให้ไปนะคะ กันนะคะ กันไปที่ 97 นะคะพี่ๆ กันให้คู่เดียวเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยในวันนี้นะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะพี่ๆ 3 ตัววันนี้น้องแอดให้ไปที่ 5 560 นะคะ เม็ดเดียว ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะพี่ๆเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยในงวดนี้ขอให้ปังๆนะคะ ท่านใดไม่ชอบ 6 นะคะ เอา 0 กับ 5 ไปพิจารณานะคะ วันนี้เนาะ ตัวที่ชอบนะคะ น้องแอดจะเน้นให้เนาะ ชุดเน้นนี่เน้นให้ 5 คู่ แต่ตัวที่ชอบน้องแอดชอบ 60 กับ 90 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบตัวเน้นๆเลยเนาะก็ 60 กับ 90 นะคะ ก็ถ้าตรงตัวเลขที่ดังหรือว่าเลขอั้นต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ